ติดตามรับฟังข่าวสารเมืองเบตง และความเคลื่อนไหวในประเด็นต่างๆ ในรายการห้องข่าว เก้าสิบสาม ทุกวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาและรีรันเวลา เก้านาฬิกาสิบนาทีถึง เก้านาฬิกาสามสิบนาทีทางสวทเบตง เอฟ เอ็ม เก้าสิบสาม เมกะเฮิรตซ์ เพจ สวทเบตง News และวิทยุออนไลน์ เรดิโอเบตง ดอท พี อาร์ ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช โดยทีมข่าว สวทเบตง
รองนายกรัฐมนตรีพร้อมด้วยที่ปรึกษาประธานอาเซียนเยี่ยมชมอุทยานการเรียนรู้ ที เค Park ยะลาเพื่อรับฟังข้อมูลแลกเปลี่ยนการพัฒนาพื้นที่ในระดับท้องถิ่นค่ะนายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและประธานคณะกรรมการยุทธศาสตร์ด้านการพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้หรือกพต.พร้อมด้วยดร.ทักษิณชินวัตรที่ปรึกษาประธานอาเซียนพันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมพันตำรวจโทวรรณพงษ์คชรักษ์เลขาธิการสอบต.ได้เดินทางมายังอุทยานการเรียนรู้ ที เค Park ยะลาเพื่อรับฟังข้อมูลแลกเปลี่ยนการพัฒนาในระดับท้องถิ่นโดยมีนายอัมพลพงษ์สุวรรณผู้ว่าราชการจังหวัดยะลานายพงศักดิ์ยิ่งชนเจริญนายกเทศมนตรีนครยะลาตลอดจนหัวหน้าส่วนราชการและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องร่วมให้การต้อนรับค่ะเมื่อเดินทางมาถึงค่ะนายกเทศมนตรีนครยะลาได้นำเยี่ยมชมระบบการจัดการการเรียนรู้ของอุทยานเพื่อเป็นการพัฒนาความรู้และความสามารถเสริมให้กับเยาวชนที่สนใจซึ่งใช้เวลาในการเยี่ยมชมแยกตามแต่ละหมวดหมู่จำนวนห้าชั้นก่อนจะเดินทางลงมายังห้องประชุมเพื่อพบปะกับผู้ที่มาต้อนรับโดยได้รับฟังการแสดงดนตรีออเคสตราของเยาวชนวงออเคสตราเทศบาลนครยะลาจำนวนสามบทเพลงก่อนที่จะได้กล่าวพบปะผู้ต้อนรับค่ะด้านนายพงศักดิ์ยิ่งชนเจริญนายกเทศมนตรีนครยะลาได้เปิดเผยค่ะว่าเป็นโอกาสดีที่ท่านที่ปรึกษาประธานอาเซียนได้มาเยี่ยมชมเพราะ ที เค Park วันนี้มีการพัฒนาไปเยอะมากเทศบาลนครยะลามีแนวคิดหลายเรื่องโดยเฉพาะเรื่องของเด็กและเยาวชนที่จะต่อยอดขึ้นมาโดยใช้ฐานของ ที เค Park ในการบ่มเพาะเยาวชนที่มีความสามารถเพื่อนำไปสู่การสร้างสตาร์ทอัพสิ่งสำคัญคือเยาวชนเหล่านี้คือ ดี เอ็น เอ ของคนในพื้นที่ที่จะสร้างประโยชน์และสร้างมูลค่ามหาศาลจึงอยากนำเสนอให้ที่ปรึกษาประธานอาเซียนได้เห็นค่ะนอกจากนี้ค่ะยังมีประเด็นของการจ้างงานคนในพื้นที่ที่เทศบาลนครยะลามองเห็นคือการผลักดันสร้างกิจกรรมที่สามารถดูดซับแรงงานที่ว่างซึ่งในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้มีอัตราว่างงานที่สูงมากที่ สี่จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ จะเห็นว่าเยาวชนในสามจังหวัดจบมาในระดับปริญญาตรีแต่ไม่มีงานรองรับต้องไปหางานในพื้นที่อื่นจึงอยากเสนอแนวคิดในการพัฒนาทั้งสามจังหวัดตั้งแต่เรื่องของการลงทุนเมกะโปรเจกต์เรื่องการทำให้ธุรกิจในพื้นที่มีการขยายตัวตลอดจนขอโอกาสจากสิ่งที่สูญเสียไปกับเหตุการณ์ความไม่สงบที่จะให้รัฐบาลได้ชดเชยและมองเห็น สิ่งที่จะทำให้ผู้ประกอบการหรือชาวบ้านรายย่อยได้ประโยชน์ คือการให้พื้นที่ สาม จังหวัด เป็นพื้นที่นอนแวตไม่มีภาษีมูลค่าเพิ่ม เป็นเวลา สิบห้า ปี และรวมถึงเรื่องอุทกภัยที่เกิดขึ้น ในพื้นที่จังหวัดยะลาปัตตานีและนราธิวาส เป็นประเด็นที่จะนำเสนอให้แก่คณะที่มาในวันนี้ เพื่อหาแนวทางแก้ไขและป้องกันค่ะ
ติดตามรับฟังรายการห้องข่าว เก้าสิบสาม ได้ใหม่ ในวันและเวลาเดียวกันนี้ ทางสวทเบตง เอฟ เอ็ม เก้าสิบสาม เมกะเฮิรตซ์ เพจ สวทเบตง News และวิทยุออนไลน์ เรดิโอเบตง ดอท พี อาร์ ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช